นักมวยมุมแดงรุ่งชัยบุญเรือไหลยนต์พบกับมุมน้ำเงินจากอิหร่านโมฮัมหมัดเอลยาซีครับโอ้โห
โอ้ย
แข่งขายาวซะด้วยครับทางด้านของรุ่งชัย
ท้าทายเย้ยหยันกันนิดหน่อยอ้าว
เอาละครับดูวงในครับ กันไว้ครับแหมแต่เจอครับรุ่งชัยโอ้โหเสียบครับลูกนี้จังๆครับแหมคีบติดนะครับคีบติดแล้ว
เอาละครับ เอาละครับอย่างนี้เป็นเรื่องแน่ครับสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรเอ้ยท่าอะไรครับก้มอย่างนี้อันตรายครับนักมวยอิหร่านโอ้โห เสียบแม่ดีว่ายั้งได้ครับนี่ครับหัวใจรอแบบนี้ครับ อ้าวอ้าว ยังไงครับโดนเสียบเข้าไปหายใจไม่ทั่วท้อง อ้าวโดน
เดินเข้าไปโอ้โหขวาคอมาครับ แหมโอ้ยตอกปักศอกไปบริเวณด้านหลังครับ แม่ดูแกแตกเลยครับบริเวณด้านหลังครับ
แม่ไปหมุนอย่างนี้ก็โดนนับสิครับ เหมือนจะมีปัญหาหัวไหล่ครับโอ้จบเลยครับ
เอาละครับนี่ครับ ตอนแรกนี่ล้มลงไปนะครับ ยังไม่มีอะไรแล้วก็เจอโอ้โหลูกนี้ครับเข่าเขาเต็มชายโครงครับ แล้วดูจังหวะบิดครับนี่ครับ น่าจะเป็นจังหวะนี้เลยครับ
แม่แล้วแกไปก้มอย่างนี้จะถือว่าผิดวิธีครับก้มไปอย่างนี้ก็เจอเข่าสิครับโอ้ยนี่ครับยัดเข้าไปที่หัวไหล่ครับ นี่ครับดอกนี้ครับโอ้โหตอกเข้าไปครับ เปาบอยเห็นอาการแล้วต้องนับเลยครับนั่นครับคำหัวไหล่ด้วยครับจังหวะบิดไปบิดมา
เอาละครับนี่ครับ ตอนแรกนี่ล้มลงไปนะครับ ยังไม่มีอะไรแล้วก็เจอโอ้โหลูกนี้ครับเข่าเขาเต็มชายโครงครับ แล้วดูจังหวะบิดครับนี่ครับ น่าจะเป็นจังหวะนี้เลยครับ
แม่แล้วแกไปก้มอย่างนี้จะถือว่าผิดวิธีครับก้มไปอย่างนี้ก็เจอเข่าสิครับโอ้ยนี่ครับยัดเข้าไปที่หัวไหล่ครับ นี่ครับดอกนี้ครับโอ้โหตอกเข้าไปครับ เปาบอยเห็นอาการแล้วต้องนับเลยครับนั่นครับคำหัวไหล่ด้วยครับจังหวะบิดไปบิดมา